แม่เอากระเป๋าตังค์มาเร็ว
มันบ่เห็น
ไม่เห็นก็ไม่เห็นค่ะ
แม่เศร้าจะเสียอะไรลูกนะ
เรามาส่งผักขายผักดีๆมาเจอตำรวจเฮงซวยว่ะ กำไรวันละ5 บาท10 บาทแต่โดนตำรวจรีดไถทุกวัน ตำรวจประเทศไทยเป็นอย่างนี้แหละมันก็เลยไม่เจริญ สาธุ ขอให้มันล่มมันจม ไปแม่ไป
เศร้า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  กระเป๋าเงินอยู่ไหน
จะเอายังไงจะให้ไปไหนก็บอกมาเสียเวลานี่
เฮ้ย
ลูกค้ารอส่งผักอยู่เขาไม่มีผักขาย
เดี๋ยวร้อยเวรมาครับ
มาก็มาก็อะไรให้มันจบเสียค่าปรับก็เสียค่าปรับไป
ร่างไอ้กูรู้แล้วมันบอกกู
เดี๋ยวรอร้อยเวรก่อน
ผัวหนูก็เป็นชั้นประทวนเหมือนพวกพี่นะเงินเดือนไม่กี่บาทเวลาหนูออกจากเวรหนูก็มาหา ลำไพ่พิเศษช่วยกับแฟนหาส่งผักส่งอะไรแต่ก็มาเจอตำรวจที่ไถทุกวันอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งเสียอยู่หรอกประมาณ1,000 2,000ค่าอะไรก็ไม่รู้จิกปาถะไปกับขี่มั่งอันนั้นมั่งอันนี้มั่งอันโน้นมั่ง แล้วที่ยาบ้าที่เขาค้าขายกันไม่รู้ไปจับเขาฆ่ากันตายไม่รู้ไปจับลักมอเตอร์ไซค์10 ชาติแล้วก็ยังไม่เคยได้คืน ดีแต่ทำแบบนี้ มันน่ารักแต่ตชดนั่นแหละตำรวจในประเทศไทยน่ะ แม่
พอเห็นตำรวจออกมา
เอาเมื่อกี้ที่แม่ก็เปิดดูไง ที่แม่เปิดดูเมื่อกี้น่ะที่ว่าแม่ว่าจะกระเป๋าตังค์มันน่ะ ก็เอาให้มันไปเรียบร้อยมันเขียนใบสั่งแล้วก็ไปเอาที่โรงพัก
เอาอย่างของมันเนี่ย โอ้ย เพิ่นสิเข้าเวรพยาบาล
เอาลง YouTube เลยนะเขาจะได้รู้กันทั้งประเทศไทยนะ
คนป่วยก็มีคนป่วยก็มีเอาคนป่วยก่อนตำรวจมันบ่ป่วยหรอก
เขาจะรู้กันทั้งไม่ต้องเลยอันนี้บัตรหนู
คุณ ไหนครับ
เอาใครจะดูอันนี้บัตรหนู
เอามันเหมือนรถมันเป็นหยังจับกิน
มาดู
อันนี้ก็บัตรหนูอ่ะ
จับได้จับมาจับแม่นแต่มันเที่ยง
ใครจะดู
มันเป็น
มา
มา
เขาด่าอยู่ดิฟาดก็บอกป่วยคนนี้ฮะ
อีหลี
สุดยอดคอยเป็นแม่เขาพ่อพร้อมเด้มุเจ้า
ไปแม่เสียเวลาขายของ
จะเฝ้าไปลูกแม่มันนี่ละมันช่วยเหรอมื้อนี้
พ่อแม่คงจะแบบอันนี้เนาะ
พ่อตำรวจพ่อตัวช่วยแทนที่
มานี่มาใกล้ๆมานี่มานี่
อนุรักษ์แทนที่สิรักษาประชาชน
เดินมาใกล้ๆมานี่มานี่เดินมา
เศร้าเศร้า
เป็นตำรวจเนี่ยเขาสอนว่ายังไงจริยธรรมคุณธรรมน่ะเหมือนพยาบาลไหม
ก็สอนให้ป้องกันตัวเองครับ
เขาบอกว่ายังไงให้พิทักษ์สันติราษฎร์ไหม
ผมก็ต้องป้องกันผมในเมื่อผมเจอคนอย่างคุณนี่ผมก็ต้อง
เวลา อะไรนะเว
รักษาสิทธิ์ของผม
เขาไม่ได้เป็นตำรวจตลอด
ลา ประชาชนฝ่าฝืนไฟแดงโดยที่ว่าไม่รู้ตัวเพราะว่าขี่รถตามท้ายมานี่เนาะก็ให้ตำรวจ3 นายมาลุมเนาะแล้วก็มาพูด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 นั่นพูดนี่เนาะถ้าคุณผิดอย่างง้นอย่างนี้ใช่ไหม
เอาเงินสู้นะเด้อรถท่านแสน
แต่เวลา แทนที่จะบอกว่าคุณผิดอะไรเดี๋ยวจะออกใบสั่งให้เอาบัตรคุณมานั่นก็จบแล้วไปปรับนะอะไรเงี้ย
แล้วคุณจอดไหมล่ะแล้วคุณจอดไหม
เขาไม่รู้ว่าคุณน่ะให้จอดหรือไม่ให้จอด
ผมยืนกลางถนนเลยไปดูกล้องได้
มันมีรถขี่กันมาตั้งหลายคันเขาก็ไม่รู้ว่าคุณให้เบรก
ผมเบรกเลย ถุงมือขาวผมก็ใส่
แล้วทีนี้นะพอรู้แล้วว่ามันผิดกฎหมายไฟแดงเนี่ยเราก็พร้อมจะปรับจะอะไรไม่มีใครจะชนคุณหรอกตัวเท่า
แล้วคุณจะชนผมอ่ะ ไปดูกล้องไหมไปดูกล้องไหม
ใหญ่ โอ๊ยไปดูก็ไปเอามาดูเลยกล้องน่ะ
มันใจให้เมื่อนี้ลูกจัก
แล้วทีนี้น่ะไม่ใช่ขายยาบ้าไม่ใช่ฆ่าคนตาย
เศร้า
เวลาว่างๆน่ะไปหานั่งคิดบ้างนะว่าใครขายยาบ้าฆ่าคนตายนะ
บอกกันเสียเปรียบเขา เศร้า ท่านได้ใส่หอด
ตำรวจประเทศไทยน่ะมันเป็นอะไรไปหมดแล้ว
เช้า เฝ้าน้ำลูกที่เขาเว้นพยาบาลทั้งทรงฝทำมาหากินบริสุทธิ์
ฮะ
มันบ่มียาบ้าจังแม่ดอกมีแต่มอกคลี มุเจ้าเฮ็ดแบบนี้มุเจ้าหากินนั่นนี่ติ
ไร้สาระไหมอัตรากำลังนาย3 นายนะมาลุมจับผู้หญิง1 คนที่จะไปส่งผักขายผักเพราะว่ามันบอกว่าผ่าไฟแดงผ่าไฟแดงบอกว่าจะเสียค่าปรับมันก็ไม่ยอม
มันนี่คือใครมันนี่คือใคร
มันคือไอ้พวกที่มันใส่เครื่องแบบแล้วมันบอกว่ามันเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
มันชาติหากินเป็นตัวที
ก็มีผัวเป็นตำรวจเหมือนกันแหละแต่ผัวไม่เคยทำนิสัยอย่างนี้
มันบ่เฮ็ดหยังไป
อยู่ด่านนี่เขามายัดให้เท่าไหร่ก็ไม่เคยเอา ให้มาเป็นจราจรมันก็ไม่เป็นเพราะมันบอกว่าคนเกลียดถ้ารู้ว่าเป็นตำรวจแล้วจะมาเป็นจราจรก็ไม่เอาเป็นผัวเหมือนกัน
หลานกูบ่เป็นนะนายร้อย
อยู่นปภ.ก็มีแต่น้าแต่ญาติกูก็โตมาจากแฟนตำรวจแหละแต่กูไม่เคยเจอตำรวจเฮงซวยแบบนี้
ไปไปคุยกันมากเด้อ
ไปถามดูได้เลยอยู่นปภ.ใครรู้จักกู ก็ลูกหลานตำรวจแหละแต่กูไม่เคยมีแบบ
มันเก็บกดมาเป็นปีแล้วมีแต่จับมีแต่ไหมเงิน
กูไม่รู้จักว่าแต่ตั้งที่กูเติบโตมากูไม่เคยเห็นตำรวจหน้าเหี้ยอย่างนี้มาลงผู้หญิง 3 คนเนี่ย
แต่ว่าไหมหยังกระดอกกระเดียคันว่าคนขับรถเขากับปรับเทละ400 500 จับได้จับมา
แม่เวลาอย่างอื่นไม่เคยทำคิดเอาแล้วกันเวลาพูดมาน่ะคิดใส่สมอง
จับได้จับดีจับเอาเงินจับเขาครบเบิด
เป็นหน้าที่อะไร มีตำรวจมีหน้าที่อะไร
ทั้งเขาฟ้าวไปทำงานทำเงิน
หน้าที่ผมไงจราจร
คนฆ่าคนตายแต่มันไม่
ต้องบังคับใช้
อัดเอา
ประกาศ
กฎหมาย
อัดเอาอัดเอา
ถ้า
โอ้โหคุณดูพฤติกรรมเยี่ยงอย่างของเพื่อนคุณหน่อยมีการทำหน้าอย่างเงี้ยให้ตบมันมีที่ไหนตำรวจเขาทำกันอย่างนั้นเหรอตำรวจดีๆเขาทำกันอย่างนั้นเหรอ ไหนบอกว่าให้รอร้อยเวรตกลงจะเอายังไง จะให้ไปไหนก็ไปจะให้รอก็ให้รอคุยกันก่อนคนนั้นบอกให้รอคนนี้บอก
แล้วมายุ่ง
แล้วทำไมตอนแรกผมให้แสดงใบอนุญาตขับขี่ไม่ยอมให้ล่ะครับบอกว่าไม่มีบอกว่าอยู่โรงพัก
เขาไม่อยากให้คุณมันงี่เง่ามันไปเอารถไปเบียดรถเขาทำไม
ไม่ผมจอดอยู่ข้างๆ
ทำตัวดีๆแล้วประชาชนก็จะรัก
นี่นะไม่จอดนะเธอน่ะเอารถเบียดเลยแม่เห็นแม่เป็นพยาน
เอาไปขี่ไป แล้ว อย่างนี้นะ เดี๋ยวผมเชิญตัวไปโรงพักก่อนนะน้องไปคุยกับนายก่อน
โอ้ย
น้องจะได้รับความกระจ่างแจ้งกว่าพี่นะ
ยุติธรรม ให้ได้รับความยุติธรรมหน่อย
อันนี้ร้อยโทนะคุณแม่นะ
ครับร้อยอะไรก็ไม่เกี่ยวนะแต่แม่เป็นข้าการบำนาญเหมือนกัน
คุณแม่ยั งพูดอย่างนี้กับผมซึ่งผม
มันเก็บกดมานานไง
ก็เข้าใจผมถึง
มันเก็บกดมานาน
จะเชิญตัวเนี่ยนะน้อง
ดาวอยู่บนบ่าฉันก็นับถืออยู่เกียรติพวกคุณฉันก็นับถืออยู่
พี่เชิญน้องไปนะเดี๋ยวจะคุยกับท่านสารวัตรนะโอเคนะ
แต่ว่าให้ความยุติธรรมกับราษฎร
ค่ะโอเคแม่ ไม่ต้องไปอะไรมากเดี๋ยวก็ไปคุยกับสารวัตร
ไปโอเคมาไป
แล้ว
เนี่ย ถ้าคนทำผิดกฎหมายแล้วเนี่ย ไม่ยอมรับฟังในสิ่งที่ตัวเองทำผิดไม่ปฏิบัติตามกฎของเขา
บางทีมันเก็บกด
กฎหมายเขา ผมถึงบอกไงเข้าใจคำว่าเก็บกดแล้วนี้ผมเชิญไปโรงพักเพื่อที่พบนายผม ได้ยินไหม
เสียเวลาเขาขายผัก
คดีฝ่าฝืนกฎจราจรก็เลยจะเชิญไป
ก็นั้นเรื่องแต่ไปก่อนดิ อย่างนั้นคุณ